พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
Brioche นะครับก็เป็นขนมปังที่จัดอยู่ในประเภทของ Enriched bread นะครับหมายความว่ามีส่วนประกอบของไขมันแล้วก็น้ำตาลค่อนข้างสูงครับก็เลยทำให้เราได้เนื้อขนมปังที่มีความเนียนนุ่มหอมหวานวันนี้เราจะมาจัดทำในรูปแบบของฮอทดอกบันกันครับ เริ่มจากใช้แป้งขนมปังนะครับใส่ลงไปในชามผสมได้เลยนะครับแล้วก็ผมจะใส่ยีสต์ผงลงไปเลยนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับคนส่วนผสมนะครับเล็กน้อยให้เข้ากันก่อนนะครับจากนั้นครับไข่ไก่สองฟองเอามาตีเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมนี้ลงไปนะครับเดินเครื่องด้วย speed ต่ำก่อนนะครับเพื่อให้ส่วนผสมนั้นเข้ากัน โอเคครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยใส่เกลือลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยเนยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เรานวดด้วย speed ต่ำนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับหรือว่า dough เนี่ยจับตัวเป็นก้อนดีแล้วนะครับให้เราเพิ่ม speed เป็น speed สูงนะครับนวดต่ออีกสองนาทีหรือว่าจนกว่า dough จะเนียนนะครับเราก็สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ อ่ะโอเคครับเรานวดจนได้เวลาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ dough ของเรานะครับตอนนี้เนียนดีนะครับแล้วก็ไม่ติดที่ขอบชามผสมแล้วนะครับสามารถรวบขึ้นมาได้เป็นก้อนอย่างนี้สบายๆเลยนะครับเราก็จะมาลอง test ดูนะครับว่าตัวกลูเตนเนี่ยแข็งแรงดีหรือยังนะครับขึงให้เป็นแผ่นฟิล์มบางๆนะครับพอเห็นแสงทะลุผ่านได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับหรือใครอยากจะนวดต่อให้มันเป็นแผ่นบางกว่านี้ก็ได้เหมือนกันจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะรวบเป็นก้อนนะครับแล้วเราก็จะพักเอาไว้นะครับหมัก dough นะครับให้มันฟูขึ้นสองเท่าอย่างวันนี้เราก็จะใส่ในชามนี้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องล้างจากนั้นเราก็จะคลุมหน้านะครับด้วยพลาสติกแรปหรือว่าใช้ผ้านะก็ได้นะครับปิดเอาไว้เราเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าจนกว่าโดจะฟูขึ้นประมาณสองเท่าครับครับตอนนี้เราก็พักเอาไว้นะครับจนตัวโดของเราเนี่ยฟูขึ้นประมาณสองเท่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำโดเราออกมานะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดแบ่งออกมาเป็นแปดก้อนเท่าๆกันนะครับจะได้ก้อนละประมาณแปดสิบกรัมนะครับโดยประมาณ เมื่อได้เป็นแปดชิ้นนะครับน้ำหนักใกล้ๆกันแล้วนะครับเราก็จะมา pre-shape หรือว่าขึ้นรูปคร่าวๆนะครับให้เป็นลูกกลมๆนะครับใช้มือคลึงนะครับคลึงกับโต๊ะให้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นนะครับเราก็จะนำผ้าสะอาดคลุมเอาไว้นะครับหรือว่าเป็นพลาสติกแรปก็ได้นะครับประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อให้โดนั้น relax ครับโอเคครับเราพักตอนนี้นะครับประมาณ สิบห้า นาทีแล้วก็สังเกตดูนะครับถ้าเราสัมผัสโดเนี่ยมันจะมีความ relax อยู่นะครับจะไม่ตึงมากเดี๋ยวเราก็จะมาทำการขึ้นรูปจริงๆนะครับหรือว่าเรียกว่า Final Shape นั่นเองนะครับเราจะพลิกด้านบนลงนะครับแล้วเราก็จะใช้เป็นไม้นวดแป้งนะครับคลึงนะครับคลึงให้เป็นแผ่นแบนๆนะครับจากนั้นเราก็จะทำการม้วนนะครับโรนะครับพับเข้ามาแบบนี้นะครับพยายามให้มันตึงนะครับแล้วก็ซีลนะครับให้มันติดกันนะครับตรงปลายจากนั้นก็นำโดของเรานะครับมาวางพักในถาดนะครับตรงนี้เนี่ยผมทาน้ำมันเอาไว้เล็กน้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะนำผ้าคลุมไว้หรือว่าพลาสติกแรปก็ได้นะครับแล้วก็ proof ขนมปังประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีจากนั้นค่อยนำไปอบครับตอนนี้เราก็ proof ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับโดของเรานะครับเริ่มพองแล้วก็ขยายตัวนะครับมาชนกันแล้วผมก็จะเอานมนะครับนมจืดทาด้านบนที่ผิวนะครับใครจะใช้เป็นไข่แดงก็ได้ครีมก็ได้นะครับในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ preheat เตาอบเอาไว้นะครับอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับโปรแกรมไฟบนไฟล่าง โอเคครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเนยจืดทาบริเวณผิวนะครับในขณะที่ขนมปังยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเราจะพักขนมปังของเราให้หายร้อนนะครับบนตะแกรงแล้วก็เสร็จแล้วมาจัดเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบันตัวนี้นะครับจะกินเปล่าๆหรือว่าจะเอาไปประกอบเป็นอาหารคาวอาหารหวานก็ได้ทั้งนั้นครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ